สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาไปชมสถานที่ที่ไม่เหมือนใครในโลก นั่นก็คือวัดร่องขุ่น หรือที่คนส่วนใหญ่รู้จักกันในชื่อว่าวัดสีขาวนั่นเองครับ ตั้งอยู่ในจังหวัดเชียงราย วันนี้ผมได้พาลูกชายคนเล็กมาเที่ยวด้วย พอมาถึงที่นี่สิ่งแรกที่คุณจะสัมผัสได้ก็คือความอลังการของอาคารสีขาวบริสุทธิ์ที่โดดเด่นท่ามกลางผืนฟ้าสีครามเลยครับ ตัววัดถูกประดับประดาด้วยกระจกชิ้นเล็กๆระยิบระยับยามต้องกับแสงแดดทำให้รู้สึกเหมือนหลุดเข้ามาในแดนแห่งความฝันยังไงอย่างนั้นเลย พอเราเดินเข้าไปใกล้ๆ เราจะเห็นรายละเอียดที่ซ่อนอยู่ทุกอนูทั้งปูนปั้นสุดวิจิตรสะท้อนถึงเรื่องราวทางพระพุทธศาสนา รวมถึงงานศิลปะร่วมสมัยที่ผสมผสานกันได้อย่างลงตัว ชวนให้เราหยุดคิดและได้ชื่นชมกับความงามที่บรรจงสรรสร้างโดยอาจารย์เฉลิมชัยศิลปินแห่งชาติของเรานั่นเองครับ จุดเด่นที่พลาดไม่ได้เลยก็คือสะพานการกลับชาติมาเกิดที่ทอดยาวสู่พระอุโบสถสีขาวด้านหน้า คุณจะได้เห็นกลุ่มมือที่ยื่นออกมาจากพื้นดิน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของกิเลสตัณหา พอเราเดินข้ามไปเหมือนเป็นการก้าวข้ามพ้นจากสิ่งที่ไม่ดีเข้าสู่ความบริสุทธิ์และนิพพาน โอ้โห แค่คิดก็ขนลุกแล้วครับ นอกจากตัวอุโบสถสีขาวยังมีอาคารสีทองอร่ามที่อยู่ไม่ไกลกัน นั่นก็คือห้องน้ำทองคำนั่นเองครับ ที่สวยงามจนหลายคนต้องตะลึง เป็นอีกหนึ่งความลงตัวที่ทำให้วัดร่องขุ่นแห่งนี้เต็มไปด้วยความแตกต่างที่น่าสนใจ วัดร่องขุ่นไม่ใช่แค่วัดนะครับ แต่เป็นงานศิลปะชิ้นเอกที่เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ และความคิดสร้างสรรค์ ถ้าคุณได้มาเที่ยวเชียงรายเมื่อไหร่ ลองมาเที่ยวที่วัดร่องขุ่นดูนะครับ รับรองว่าคุณจะต้องหลงใหลในความงาม และมนต์เสน่ห์ของวัดแห่งนี้อย่างแน่นอนครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ